สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้าวหน้าปลาแกะนะคะ แล้วก็ไข่ต้มน้ำปลา และก็มี ตำถั่วนะคะโอ้โห ตำถั่วปูนะคะ แล้วก็ น้ำพริกมะขามนะคะ กินกับผักสดๆเลยจ้า มาเรามากินกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมากินน้ำพริกมะขามฝีมือแม่โรสกันนะคะ น่ากินจังเลย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ไหนลองเอานิ้วนิ้วจุกดินิ้วจุก
นี่วะ วะ
อืม
โอเค ผักผักอันนี้ก็มีหลายอย่างมากเลยนะคะ อันนี้คือผัก
ชะอม
ชะอมนะคะ อ๋อ เอาใหม่นะคะ อันนี้ก็คือผักยอดกระถินนะคะ อ่อนๆเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นผัก ยอดกระถินเช่นกัน แต่นี้จะมี ดอกสวยงามมากเลยค่ะ ในชามที่กินกับน้ำพริกก็จะมี มะเขือ เปราะนะคะ มะเขือเปราะ อันนี้คือมะเขือเปราะนะคะ ทุกคน นี่มะเขือเปราะ อันนี้มะเขือม่วง
กัดโชว์กัดโชว์
อันนี้ก็คือขิงอ่อนนะคะ
ขมิ้นขาว
อันนี้คือขมิ้น
กัดโชว์กัดโชว์
อันนี้ก็คือ
แตงกวา
แตงกวานะคะ แตงกวาของเราเอง อร่อยฝุดๆ อันนี้ ถั่วพูนะคะ ถั่วพลู กินเป็นกับแก้มกับน้ำพริก และอีกอันนึงวันนี้ที่ร้านคุณแม่โรสทำมานะคะ ก็คือ ส้มตำถั่วนะคะ อันนี้คือส้มตำถั่ว อร่อยมากเลยนะคะ มีปู ปู
เออ
ปู เรามากินข้าวหน้าปลา แกะกันนะ ก็จะมีไข่ ไข่ปลา
เดี๋ยวสายจุ่ม
แล้วก็
สายจุ่มไปในนี้
นี่นะคะ มาไปกินกัน มากินโชว์
อ่า
กินโชว์
กินโชว์ครับ แต่ต้องชิมน้ำปลาก่อนครับ
ชิมน้ำปลาแล้วก็ได้ค่ะ แกะก่อนนะ เอ้ย
อืม
น้ำปลาเหรอ
ปลาน้ำปลาพริก
อืม
อืมอร่อยเปรี้ยวอ๋อน้ำปลาเปรี้ยวไม่เค็มเลยนะครับ
เปรี้ยว เปรี้ยวเลยค่ะน้ำปลาเปรี้ยวเลย ไม่เค็มเลย
ใช้น้ำปลาแท้อย่างดีนะครับ
ใช่ ปลาแกะนี่หูได้ครึ่งตัวเลยนะคะเนี่ย เรามาชิมกัน
อืม ปลานี่จากที่ไหนครับเนี่ย
นะ จากกระทรวงศึกษาค่ะ
อ๋อ
ซื้อมาใกล้ๆ ทีนี้เราก็ราดน้ำปลา น้ำปลากลมกล่อม นี่นะคะ นี่
อ่าโชว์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  อ่าใส่ใส่ใส่นิดนึงอ่าขอไข่สักฟองไข่สักฟอง
อืม
อ้าวอืมตบมือด้วยคุณรสตบมืออร่อย อืม สดน้ำปลาสดน้ำปลาเป็น
กินไข่กันค่ะ
เอานึกว่าสดน้ำปลาเป็นแบบเป็นแบบน้ำซุป
อืม
อ่าเอาไข่ไข่ถ้าจะรีวิวต้องเป็นเต็มลูกเลย
นี่ไข่นะคะ
อ้าม อืมทำหน้าฟินทำหน้าฟิน
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อย่าลืมไปกินกันนะคะ
อืม ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเราก็กลับมากินข้าวกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ